สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโควิดวันนี้ติดเชื้อพุ่ง 745 รายข่าวเศร้าเสียชีวิตอีกหนึ่งอึ้งโรงงานติดกว่า 500 คนสถานการณ์โควิดวันที่ 4 มกราคมผู้ติดเชื้อรายใหม่พุ่งพรวดหลังเร่งค้นหาเชิงรุกข่าวร้ายเสียชีวิตเพิ่มอีก1รายเป็นชายมีโรคประจำตัวเมื่อเวลา 11:30 น.นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดแถลงสถานการณ์โควิดวันที่ 4 มกราคมว่าผู้ป่วยใหม่วันนี้ 745 รายติดเชื้อในประเทศ 152 รายติดเชื้อจากการค้นหาเชิงรุก 577 รายยืนยันสะสม 8,439 รายติดเชื้อในประเทศ 6,379 รายเสียชีวิตเพิ่มเติม 1 รายสะสม 65 รายซึ่งตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเกิดจากการค้นหาเชิงรุกโดยโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครพบการติดเชื้อกว่า 500 รายสาเหตุที่สมุทรสาครตรวจพบกว่า 500 รายเพราะกลุ่มแรงงานยังต้องอยู่ในสภาพที่แออัดยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกมาได้จึงยังต้องมีการตรวจอยู่เป็นระยะทำให้เห็นตัวเลขดังกล่าวซึ่งไม่ได้เกินความคาดหมายเพราะมีความแออัดคนอาศัยอยู่มากเมื่อไหร่ที่หาเชื้อก็จะเจอขึ้นมาเรื่อยๆโดยการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกจะเห็นตัวเลขช่วงต้นสูงและแยกคนติดเชื้อออกจากคนไม่ติดเชื้อออกมาตัวเลขจะลดลงผู้เสียชีวิตรายที่ 65 เป็นชายไทยอายุ 56 ปีมีโรคประจำตัวไขมันเบาหวานความดันโลหิตสูงมีประวัติไปพื้นที่เสี่ยงจังหวัดสมุทรปราการและคลองเตยวันที่ 28 ธันวาคมมีไข้ปวดกล้ามเนื้อทานอาหารไม่ได้จากนั้นไข้มากขึ้นเหนื่อยหอบมากขึ้นออกซิเจนในเลือดตกลงอย่างมากมีอาการปอดอักเสบเริ่มหัวใจล้มเหลวยืนยันเชื้อวันที่ 1 มกราคมจากนั้นใส่เครื่องช่วยหายใจและอาการแย่ลงเรื่อยๆจนเสียชีวิตในวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ